ตอนนี้นะมีเน็ตไอดอลเขมรคนหนึ่งนะซัดฉันใหญ่เลยตอนเนี้ย บอกว่าฉันพูดไม่เป็นความจริง ว่าแดกข้าวประเทศไทยและลืมบุญคุณน่ะฉันพูดไม่เป็นความจริง มึงไม่ได้แดกไงแต่บรรพบุรุษมึงแดกกูถามมึงหน่อย บรรพบุรุษมึงแดกไง ตอนที่มึงหนีตายจากเขมรแดงสงครามเย็นบ้านมึงอ่ะกูถามมึงหน่อยมึงไปอพยพที่ไหนอะมึงไปถามบรรพบุรุษมึงมาก่อนแล้วมึงมาเทียงกับกู มึงค่อยมาเทียงกับกู ไปอพยพที่ไหนมึงจะบอกนะมึงไปอพยพที่อเมริกาไม่ใช่ละ มึงมาอพยพที่ประเทศไทยมึงหนีตายเข้ามาที่ประเทศไทยใครๆเขาก็รู้มึงคนเดียวไม่รู้เป็นไปไม่ได้หรอกมึงอ่ะอย่ามาเทียงเอาชนะคนอื่นเขา มึงไม่ต้องไปพูดถึงนั่นหรอก มึงพูดถึงตอนนี้ ที่ชายแดนน่ะ เด็กที่บ้านมึงเป็นเขมรน่ะข้ามมาเรียนตรงประเทศไทยน่ะ มันห่อเงินจากประเทศกัมพูชามาใช้เหรอ ห่อเงินจากประเทศกัมพูชามาซื้อข้าวกินเหรอ งบอาหารกลางวันน่ะก็ประเทศไทยจ่ายน่ะงบอาหารกลางวันน่ะ อย่ามาพูด ที่มันหนีตายมาเขมรแดงมาน่ะมาอพยพที่ประเทศไทยมึงจะไม่ได้นอนเลยแล้ว 2-3 คืนมาไม่ใช่ 2-3 คนน่ะไม่รู้เท่าไหร่ไม่รู้กี่คน มึงเกิดไม่ทันไงมึงแล้วมาเถียงกูกูก็เกิดไม่ทันหรอกแต่กูไปอ่านประวัติศาสตร์มาแล้ว อย่าบอกนะไปอพยพที่อเมริกาไม่ใช่หรอก มีให้สมัครใจไปที่ประเทศที่3ก็คือว่าเขาก็มาสมัครใจให้ ประเทศนั้นๆก็มาลงไปตรงศูนย์อพยพหมายถึงประเทศไทยนี่แหละ เขาให้สมัครใจไปเพื่อลี้ภัยประเทศที่3นะ มึงอย่าเทียงกูมึงไปเรียนมาก่อน กูว่ากูเกิดก่อนมึงอ่ะกูเรียนได้เยอะกว่ามึงอีกอ่ะ ก็มาที่ประเทศไทยนี่แหละมาให้สมัครใจไปประเทศที่3เพื่อลี้ภัยมึงเข้าใจหรือเปล่า ถึงได้ไปอยู่ที่อเมริกาไง มึงจะบอกนะมึงหนีจากเขมรมาปุ๊บแล้วมึงมีเงินขึ้นเครื่องบินไปอเมริกาเลยมึงไม่ใช่แล้ว มึงไม่ใช่แล้วแสดงว่าบรรพบุรุษมึงตายหมดจริงๆไม่มีใครสอนมึง มึงเอามาใหม่ก่อนมึงจะมาเทียงกับกูนะ เน็ตไอดอลเขมรน่ะสัตว์กูอะตอนนี้ แม่มึงเอ่ยชื่อมาเลยโอ้ มึงนี่ไม่รู้เรื่องแล้วยังจะมาเถียงอีกเนาะเกิดทีหลังกูเรียนทีหลังกูไม่มีความรู้มึงอะ ตอบกูมาก่อน ว่าตอนนี้ตายจากเขมรแดงน่ะไม่ได้มาแดกข้าวประเทศไทยจริงอะตอบกูมาก่อน แม่ กูแค่พูดว่ามึงไปประเทศไทยไปทำอะไรมึงหนักหนาประเทศไทยไม่ได้ไปฆ่าพ่อแม่มึงนะเขาช่วยเหลือพ่อแม่มึงบรรพบุรุษมึงอย่าเรื่องมากกับกูแน่จริงมึงขึ้นทรายกับกูเลยกูไลฟ์สดนะ เนาะทุกคน คนอะไรไม่ยอมรับความเป็นจริงแดกละลืมเนาะ